สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับ เราได้อ่านบทความอันนึงที่น่าสนใจมากๆนะ อยู่ในตัว The Communication of the A C M นะครับ บทความนี้เขาชื่อว่า It is time to standardize principles and practices for software memory safety นะครับ หรือถ้าให้เราแปลเป็นไทยนะก็คือมันถึงเวลาแล้วหรือยังนะ ที่เราจะทำให้หลักการแล้วก็วิธีการจัดการ memory safety เนี้ยมันเป็นมาตรฐานสักทีเนาะ คือหลังจากที่เราได้อ่านแล้วเรารู้สึกแบบ โอ้ สักทีอ่ะ คือเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานกับพวก low level programming เนี่ยเป็นหลักเลย คือเราเนี่ยใช้พวก assembly C C plus plus หลังๆก็มีเนี่ยมาใช้ Golang มาใช้ Rust อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพอที่จะได้เจอปัญหาในเรื่องของ memory safety ทั้งในแง่ของ security แล้วก็ในแง่ของการทำงานต่างๆมาแบบพอสมควรเลยเนาะ วันนี้นะครับก็เลยอยากที่จะมาถอยหลังนิดนึง พยายามที่จะมาเล่าพื้นฐานกันแล้วกันว่า memory safety เนี่ยมันคืออะไร ทำไมเราถึงจะต้องสนใจมันนะครับ และ practically แล้วในการที่เราเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เราจะต้องมีการจัดการในเรื่องของ memory safety นี้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราขอพูดพื้นฐานก่อนละกันนะครับว่าไอ้ memory safety เนี่ยมันคืออะไรนะครับ memory safety เนี้ยเรากำลังพูดถึงวิธีการบางอย่างนะครับ ที่เราใช้ในการจัดการ memory ต่างๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนอะว่ามันจะต้องถูกควบคุม และก็ใช้งานอย่างถูกต้อง โดยเหตุผลที่เราคิดว่าเราควรที่จะต้องสนใจเรื่องของ memory safety เนี่ย ผมขอแบ่งออกเป็น สาม เหตุผลย่อยๆ แล้วกัน หนึ่ง ก็คือเรื่องของ stability นะครับ หรือว่าความเสถียรในการใช้งานนะครับ คือสมมุติว่ามันเกิดปัญหากับ memory เช่น สมมุติมีบิตบิตหนึ่งมันทำงานผิดพลาดด้วยเหตุผลบางอย่าง หรือมันมีหลายบิตที่ทำงานผิดพลาด มันเปลี่ยนไปในรูปแบบที่เราไม่ได้ handle ไว้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือโปรแกรมเนี่ยหนึ่งมันสามารถที่จะ crash คาบ้านได้เลย หรือแย่กว่านั้นเนี่ยโปรแกรมสามารถที่จะทำงานต่อไปได้ แต่ทำงานในเงื่อนไขบางอย่างที่มันผิดปกติจากที่เราเนี่ยโปรแกรมไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ results ที่ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้ กับ สอง คือเรื่องของ security vulnerability ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของ stability เนาะ ส่วน สอง ที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของ efficiency นะครับ การจัดการ memory อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยทำให้โปรแกรมของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น lean มากขึ้น และในบางกรณีเนี่ยสามารถทำให้โปรแกรมเราเนี่ยทำงานได้เร็วมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วใครล่ะจะไม่ชอบซอฟต์แวร์ที่ทำงานได้มี performance ที่ดี ใช่ไหมครับ และสุดท้ายเรื่องสำคัญผมพูดไปบ้างนิดนึงแล้วนะครับ คือเรื่องของ security นะครับ โดยเฉพาะซอฟต์แวร์ในปัจจุบันเนี้ยซอฟต์แวร์ใหม่ๆ modern software ต่างๆเนี่ยเรื่องของ security เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมาก เลยเนาะซึ่งมันก็มีวิธีการโจมตีต่างๆนะครับที่ใช้ช่องโหว่ในเรื่องของ Memory เนี่ยอยู่เยอะ มากๆเนาะซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยบทความเขา emphasize หรือว่าเขาพูดถึงเรื่องประเด็นตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเขาบอกว่า For more two decades, memory safety vulnerability have consistently made up approximately two-thirds of critical security vulnerability in every major open source and proprietary software T C B นะครับหมายความว่า ในช่วงประมาณ สอง ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย ช่องโหว่ในเรื่องของ memory safety นะครับมันเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับถึง สอง ใน สาม ของช่องโหว่ที่มีความรุนแรงสูงใน Open Source Software แล้วก็พวก Proprietary Software แบบ หนักหน่วงมากๆนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยมันมี code base ที่แบบมีขนาดใหญ่มากแบบหลายล้านบรรทัดที่เขียนด้วย C แล้วก็ C plus plus นะครับ ซึ่งการที่เราจะไปตรวจสอบ ทุกบรรทัดใน code base ขนาดใหญ่เนี่ยมันเป็นไปได้ยากจริงๆเนาะหรือแม้กระทั่งว่า มันจะยากกว่าอีก ถ้าสมมุติเราบอกว่า เอ้ย เราเนี่ยอยากที่จะ re-implement ไอ้ code base ขนาดใหญ่เนี่ยทั้งหมดด้วยภาษาหรือว่ากลไกที่มีการจัดการ memory ที่ดีนะครับ ตัวอย่างของการโจมตีที่เราใช้ memory safety vulnerability ทั้งหลายเนี่ย ที่เราเจอบ่อยก็คือในเรื่องของพวก buffer overflow นะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเราเนี่ยพยายามที่จะเขียนข้อมูลเข้าไปให้มันยาวกว่าจุดที่โปรแกรมเมอร์เนี่ยกำหนดเอาไว้ ซึ่งพอมันเกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกินเข้าไปในโปรแกรมข้างๆ ซึ่งมันก็จะถูกใช้เป็นช่องทางที่จะทำการควบคุมไอ้โปรแกรมข้างๆนี้ให้ได้นั่นเองครับ กับอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือเรื่องของ use after free นะครับหรือปัญหาที่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยทำการ free หรือว่า deallocate memory ก้อนนั้นไปแล้ว หรือว่า region ตรงนั้นไปแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าคุณดันไปเรียกอีก เหตุผลที่มันน่ากลัวเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้ memory จุดที่เราทำการ deallocate ไปแล้วเนี่ย โอ เอส มันจะเห็นว่าอ๋อตรงนี้ว่าง ถ้าสมมุติว่ามันมีโปรแกรมอื่นเข้ามาแล้วปรากฏว่าเอ้ยมันไม่มีตรงไหนว่างเลยแฮะ โอ เอส ก็จะ allocate ไอ้ memory จุดนั้นน่ะให้กับโปรแกรมอื่น แล้วปรากฏว่าอ้าวโปรแกรมเราอะดันไปเรียกไอ้ memory region นั้น ซึ่งมันเป็นของอีกโปรแกรมหนึ่งไปแล้วไง มันก็จะนำไปสู่ช่องโหว่อื่นๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับคือเรื่องของ memory leak อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเคสตรงกันข้ามกันนะก็คือว่าเวลาเรา allocate memory ไปแล้วเนี่ย มันก็จะใช้ memory ไป โอ เอส จะเห็นว่า อ๋อ โอเค โปรแกรมนี้เนี่ยใช้ memory ตัวนี้ไปนะ ใช้ไปเท่านี้กิกะไบต์แล้วนะ ใช้ตัวนี้ไปเมกะไบต์แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าคุณน่ะ ลืม deallocate ออก แล้วคุณก็จองมาเรื่อยๆ ปับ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 แบบนี้ไปเรื่อย ซึ่งผลก็คือว่าโปรแกรมคุณนะก็จะกิน memory เพิ่มขึ้น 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 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเครื่องเนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้วมันก็ crash ไปในที่สุดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าปัญหาในเรื่องของ Memory Safety เนี่ยมันเป็นปัญหา ของซอฟต์แวร์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เราเจอได้บ่อย มากๆนะครับ แล้วก็ส่งผลไปถึง สาม ประเด็นที่เราเนี่ยพูดไปก่อนอันนี้ด้วยอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ทีนี้หลายๆคนฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยผมว่าผมเขียนโปรแกรมมาเยอะมากๆนะถามว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าในภาษา programming language ใหม่ๆเนี่ยเขาออกแบบมาโดยคำนึงถึงปัญหาพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับ ถามว่าทำยังไง เขาก็มีการใส่กลไกในเรื่องของการควบคุม memory เนี่ยเข้าไปในภาษานั้นๆเลยเนาะ ยกตัวอย่างง่ายเช่นพวกเอ่อ Java Python แล้วก็ Golang นะครับ เขาใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า garbage collection นะครับ garbage collection เนี่ยทำงานมากมากง่ายมากนะครับ ก็คือการที่เราเมื่อเรารันโปรแกรมไปปุ๊บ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 ใช่ไหมครับ อยู่ดีๆเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับเป็น garbage collector ออกมานะครับ เป็น collector ออกมาก็คือเหมือนกับคนเก็บขยะเนี่ยออกมาเช็คนะครับว่าเฮ้ย memory จุดไหนนะที่โปรแกรมเนี่ยมันมีการ allocate ไปแล้ว แล้วมันไม่มีการใช้งานอีก มันก็จะทำการ deallocate ออกให้เราโดยอัตโนมัติทำให้เราเนี่ยในพวก Python พวกเอ่อ Golang ใน Java เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นการใช้คำสั่งที่เรา free memory เลย เนาะ กับอีกภาษาหนึ่งนะครับที่ใช้อีกคอนเซปต์หนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือภาษาของ Rust นะครับ Rust เนี่ยมันใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า ownership concept เนาะพูดง่ายๆก็คือว่า memory จุดต่างๆที่มันมีการ allocate เนี่ยมันจะต้องมีเจ้าของอยู่เสมอเนาะแล้วพอสมมติเรารันรันไปปุ๊บ เราต้องมีการส่ง ค่าให้กับอีกฟังก์ชันหนึ่งส่งให้กับอีกสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้คอนเซปต์ในเรื่องของ borrowing เนาะมันก็จะมีคอนเซปต์อยู่ สาม ตัวเนี้ยที่อยู่ในตัว Rust เนอะลองไปอ่านใน document ของ Rust ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าใครเรียน Rust เนี่ยเรื่องพวกนี้ก็คือแบบ basic มาก ๆ ที่คุณควรจะรู้นะครับ และไอ้กลไกของ Rust ที่เขาใช้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบก็คือว่า ไอ้กลไกทั้งหมดตรงนี้เนี่ย แทนที่มันจะถูกคิดตอนที่มันกำลังรันเหมือนพวก Python เหมือน Golang เหมือนอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่มันทำก็คือก่อนที่มันจะ compile อ่ะมันจะไปนั่งหากันเลยว่า memory ตรงไหนบ้างนะ ที่มันจะใช้แล้วมันจะไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยนะก่อนที่เราจะ compile เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาเรา compile ออกมาครับมันก็เหมือนกับเราอ่ะเขียนตัว free ตัว deallocate อะไรพวกนี้ เตรียมไว้หมดแล้วดังนั้นมันก็จะไม่ค่อยมี overhead เกิดขึ้นเนาะจากตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราจะเห็นได้นะครับว่าการที่เราใช้ภาษาสมัยใหม่ที่มันมีการ built in mechanic ในการจัดการของ memory safety แล้วเนี่ย ปัญหาในเรื่องของ Memory Safety เนี่ยก็น่าจะเบาบางลงไปได้เยอะมาก ได้เรียกว่าถ้าจะชิบหายกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชิบหายในเรื่องอื่นมากกว่านะครับ ทีนี้ถามว่านอกจากที่เราใช้ภาษาที่มันเป็น memory safe แล้วเนี่ยมันมีวิธีการอื่นไหมนะ ที่เราจะทำให้ source code ของเราเนี่ยมันมีความปลอดภัยในเรื่องของ memory safety มากขึ้นเนาะเพราะว่าพูดตรงๆว่าถ้าสมมุติเรามี code base มาแล้วเนี่ยการที่เราจะ re-implement ไปเป็นภาษาอื่นเนี่ยมันมี challenge ค่อนข้างเยอะมากเนาะทั้งในเรื่องของ technical difficulty ทั้งในเรื่องของ management difficulty ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันมันอาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะมันเหมาะกับ code base ที่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงาน เราก็ลองเลือกใช้ภาษาที่มันเป็น memory safe เนี่ยผมมันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างแนะนำนะ เช่นพวก Rust อะไรเงี้ยก็เป็น option ที่ดีหรือแม้กระทั่งว่า C plus ถ้าคุณเลือกใช้เอ่อพวกเอ่อ smart pointer อะไรเงี้ยครับ มันก็ทำให้การทำงานเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นเนาะแต่ถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ <laughs> คือเราต้องมาทำงานกับ code base ที่เป็นพวก C C plus เนี่ยเราจะมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างเนาะหรือว่าเราจะมีวิธีการอะไรที่ช่วยในการจัดการได้นะครับ ซึ่งในบทความนี้เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างออกมาเป็น สาม หลักใหญ่ๆ สาม อย่างใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของการใช้ formal method นะครับ ก็คือเราใช้คณิตศาสตร์เนี่ยนะครับในการช่วย verify ค่าบน memory ไปเลยนะครับ โดยการใช้เครื่องมืออย่างเช่นพวก Coq แล้วก็ Isabelle นะครับ อีกอันหนึงนะครับคือการใช้ในเรื่องของ hardware memory protection นะครับ คือหมายความว่าในเมื่อเราจัดการในซอฟต์แวร์ยากแล้ว งั้นเรา implement กลไกในการควบคุมตรงนี้ในฝั่งของฮาร์ดแวร์ไปเลย เช่น ในฝั่งของ RISC Computer นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Cheri ก็คือ C H E R I นะครับ หรือว่า Capability Hardware Enhanced RISC Instructions นะครับ ลองไปหาอ่านดูได้เนาะ พูดง่ายๆคือ memory ปกติแล้วเนี่ย มันจะมีตัว address แล้วมันก็จะมีตัวที่เป็น value ใช่ไหมครับ ปกติมันจะมีแค่นั้นเนาะซึ่งก็คือ โอ เอส เนี่ยก็จะเข้ามาควบคุมเองว่า โอเคเอ่อ memory physical address ตรงนี้เนี่ย ใครเข้าถึงได้บ้าง แล้วก็มีการทำพวก virtual address ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่บนระบบของ โอ เอส ในในระบบของ โอ เอส ใช่ไหมครับ แต่ว่าในฝั่งของเจ้าตัว Cherry เนี่ย มันมีการ implement เพิ่มเข้าไปอีกก็คือว่าใน memory แต่ละ region เนี่ย แทนที่มันจะมีแค่ address และ value อะครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่งอกขึ้นมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า metadata ใน metadata ตรงนี้ครับ เขาจะใส่พวกกฎหรือว่าสิทธิ์ในการเข้าใช้เจ้าของต่างๆ เข้าไปใน metadata ตัวนี้ และมันก็จะมีกลไกในการเช็คอีกนะว่า เฮ้ย memory ตรงนี้เนี่ย ไอคนที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเข้าใช้งานใน region ตรงนั้นได้หรือไม่นะครับ ก็คือสิทธิ์การควบคุมสิทธิ์ต่างๆ การจัดการสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่บนฮาร์ดแวร์ด้วยอีกเลเวลหนึ่งก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจขึ้นไปได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Software Fault Isolation and Software Compartmentalization นะครับ เป็นภาษาไทยก็คือการที่ในเมื่อเราแบบคิดว่าฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นเราลองมาจำกัดความเสียหายดูไหม ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรแปลกๆขึ้น เช่นซอฟต์แวร์มัน crash หรือว่าเออมันมีการโจมตีที่เกิดจาก Memory Safety Vulnerability เนี่ย มันก็จะอยู่แค่ภายในพื้นที่เล็กๆ ที่เรากำหนดให้เท่านั้น มันจะไม่เกิดความเสียหายกับตัวระบบเอง หรือแม้กระทั่งว่าตัวจุดอื่นๆ ที่อยู่ภายในระบบ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับ มันคือการทำ sandboxing ครับ ซึ่งมันสามารถที่จะทำได้ในหลายๆ level เช่นการทำใน level ของ virtual machine หรือว่า วี เอ็ม ใช่ไหมครับ เช่นพวก Qubes ต่างๆ พวกนี้ก็ใช้หลักการของ sandboxing ในระดับของ virtual machine หรือแม้กระทั่งว่าการทำ process separation ต่างๆ เนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือในฝั่งของพวกที่เป็นตัว อี บี พี เอฟ อะครับพวกนี้เขาจะมีเทคนิคพิเศษที่เขาใช้กันนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าตัว Cherry เองเนี่ยที่เราพูดถึงในตัว Hardware Memory Protection เองเนี่ยครับ ก็มีการใช้ในเรื่องของการทำพวก Software Fault Isolation ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับคือพี่ครับ พูดตรงๆคือผมเนี่ยไม่มีทางเลือกครับบอสเนี่ยสั่งให้ผมทำงานบนภาษา C ครับ ผมเนี่ย <sighs> ไม่สามารถย้ายออกจากภาษา C ได้นะครับแบบ I love C lang forever like me โอเคป่ะ แล้วเราจะมีแบบวิธีการหรือ tips and tricks อะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยจัดการเรื่องของ memory safety ได้ดีมากขึ้นนะครับ ผมขอเอามาเล่าประมาณ ห้า อย่างเล็กๆ ด้วยกันเนาะ อย่างแรกนะครับ คือการที่เราใช้ Dynamic Analysis Tool นะครับ เช่นพวก Valgrind ต่างๆ นะครับ ที่จะทำให้มันสามารถที่จะเช็คในเรื่องของ memory problem related เนี่ยได้แบบอัตโนมัติแล้วก็เยอะมากๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำงานน่ะเราก็จะใส่เข้าไปในขั้นตอนของการทดสอบซอฟต์แวร์เลยว่าไอ้มันรันไอ้ตัว Valgrind เนี้ยมี warning หรือมี error อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า ถ้ามันมี warning หรือ error ขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำการ reject version นั้นออก แล้วก็เอากลับมาแก้ใหม่เป็น hotfix อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถัดไปนะครับคือการทำ bound checking นะครับ คืออย่างที่เราบอกว่าบางทีถ้ามันเเราไม่ได้เช็คเรื่องของขนาดขอบเขตต่างๆ ที่มัน match กับสิ่งที่เรากำหนดไว้ไหมเนี่ย บางทีมันจะเกิดในสิ่งที่เรียกว่า buffer overflow อย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาคุณเขียนโปรแกรมเนี่ย เวลาคุณจะต้องมีการ เช็คขนาดก่อนอยู่เสมอๆอะไม่ว่าคุณจะอ่านหรือเขียน memory มันต้องมีการเช็คขนาดอยู่เสมอๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมี tools หลายตัวที่เข้ามาช่วยเราในเรื่องนี้ได้นะครับ เช่นพวก address sanitizer อะไรเงี้ยครับ ก็ลองใช้ดูได้นะครับ อย่างที่ถัดไปอย่างที่ สาม ใช่ไหมก็คือให้เราเคลียร์ pointer หลัง free เพราะว่าอย่างตอนต้นคลิปที่เราพูดถึงอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องของการ use after free ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ use after free ตรงนี้เนี่ย เพื่อป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เวลาที่เรา deallocate ตัว memory ใน pointer ตัวนั้นเนี่ยครับคือใช้คำสั่ง free ใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยมีการทำให้ pointer ตัวนั้นนะครับเป็นค่า null ในบรรทัดต่อไป เพื่อป้องกันว่า อุ๊ย ฉันลืมอะว่าฉันอะ free memory ก้อนนี้ไปแล้ว ฉันก็เลยไปเรียก ถ้าสมมุติว่าเราอะไม่ไม่ทำให้ pointer ตัวนั้นเป็น null ไปก่อนอะเราก็จะเจออาการของ use after free ที่เราได้เล่าไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าหลังจากที่เราเนี่ยทำการ free memory ไปแล้ว เราทำให้มันเป็น null ไปแล้ว แล้วก็ดันว่า อ้าว ฉันมีเรียกใช้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะไม่สามารถดึงค่าอะไรกลับมาได้เลย เพราะว่ามันกลายเป็น null นั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่สี่นะครับก็คือพยายามอย่าใช้ heap memory ครับ คือในภาษา C เนี่ยมันจะมีตัวเลือกของการใช้ memory ก็คือเราใช้ตัว stack ที่มันจะเด้งไปตาม scope คือพอหมด scope ปุ๊บมันก็ป๊อปออกไปใช่ไหมครับ แต่มันจะมี process หนึ่งที่เราใช้ heap memory นะครับ ซึ่ง heap memory เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบดินแดนแบบคาวบอยอ่ะแบบ unraw อะไรแบบนี้ครับ ก็คือคุณจะต้องมีการจองพื้นที่ผ่านคำสั่ง malloc ใช่ไหมแล้วก็ทำการ free memory นั้นออกผ่านคำสั่งชื่อว่า free เนาะซึ่งในคำแนะนำนี้เนี่ยก็คือว่าจุดไหนที่เราอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ heap memory อย่าใช้ heap memory โอเคไหมจุดไหนที่เราสามารถใช้ตัว stack memory ได้ให้เราใช้ stack memory ก่อน ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าการที่เราใช้ heap memory ในหลาย ๆ กรณีเนี่ยมันจะทำให้ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยมันมี performance ที่ดีกว่า มีการจัดการที่ง่ายกว่า แต่อย่างที่บอกจุดไหนถ้าไม่จำเป็นน่ะอย่าไปใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่เราอาจจะลืมหรือเอ่อหลาย ๆ คนคนอื่นมาแก้ code base ของเราแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเขาเขาจำไม่ได้detail เลยว่าเออตรงเนี้ยเรา allocate ไปนะ แล้วคุณลืม allocate อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะ deallocate ออกอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาค่อนข้างเยอะมาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าใช้มันบ่อยเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่วิเศษแบบโค ษเลยก็ตามนะครับ มันมากับโทษเนาะ และสุดท้ายนะครับ ให้เราระวังฟังก์ชันที่เป็น memory unsafe นะครับ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าภาษา C เนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานมากๆแล้วนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ค่อยได้เป็นปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่ละกันเทียบกับปัจจุบันเนาะ ทำให้ในภาษา C เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันหลายๆตัวที่มันถูกเขียนมาแล้วมันไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของ memory safety เลยเนาะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นพวก string copy หรือว่า strcpy นะครับ โดยตัวของมันเนี่ยมันไม่มี bound checking นะครับ ก็คือสั่งยังไงคุณได้อย่างนั้น คุณจะเกิน คุณจะไม่เกิน คุณจะอะไรมันทำหมดเลย ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยภาษา C เวอร์ชันใหม่ๆ ก็คือภาษา C ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ในเครื่อง client ของเราเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งที่จัดการเรื่องของ memory safety เนี่ย implement มาให้เราแล้วนะครับ เช่นเมื่อกี้เราพูดถึงตัวเอ่อ string copy ใช่ไหมครับ มันจะเป็นคำสั่งชื่อว่า string n copy หรือว่า strncpy นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วก็มันจะมีคำสั่งอีกหลายๆตัวเนาะที่มันถูกสร้างมาในสมัยก่อนที่มันไม่ได้สนใจเรื่องของ memory safety แล้วก็มีการ re-implement เป็นคำสั่งใหม่ที่สนใจในเรื่องของ memory safety แต่ว่า argument แล้วก็พวกการทำงานทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่เหตุผลที่เขาอะไม่ได้ลบคำสั่งเก่าที่มันเป็น memory unsafe ออกเป็นเพราะว่าในบางโปรแกรมที่มันเขียนมานานในสมัยก่อนที่มันจะมีพวกเช่นตัวตัว string ncopy อะไรเงี้ยครับ ถ้ามันถูกถอนออกจากตัวภาษา C เลยเนี่ยเอ่อพวกโปรแกรมเก่าๆเนี่ยก็อาจที่จะ compile ไม่ผ่านก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ห้า tips ที่เรารู้สึกว่าส่วนตัวเราเนี่ยค่อนข้างใช้ทุกวัน เพราะเราเจอทุกวันนะครับเผื่อใครที่เออยังจะต้องเขียนอะไรแบบนี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับ นี้จากที่เราเล่ามาแบบยืดยาวสามความยืดมากๆนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ยังฟังกันอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าปัญหาในเรื่องของ memory safety เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่โตมากๆนะถึงกับมันต้องมีวิธีการต่างๆ มีกลไกต่างๆที่ออกมาเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะป้องกันปัญหาทั้งหมดนี้นะครับ แต่ถามว่าวิธีการทั้งหมดที่เราว่ามาเนี้ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคำตอบก็คือไม่นะครับ คือณปัจจุบันนี้ถึงเราจะมีกลไกต่างๆในการช่วยแล้วเนี่ยเราก็ยังเจอปัญหาแล้วก็เจอช่องโหว่ที่เกิดจาก memory safety เนี้ยเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ วิธีการบางอย่างที่เราใช้แก้ปัญหาครับ มันก็จะสามารถที่จะป้องกันได้แค่บางการโจมตีหรือว่าบางปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้เท่านั้น มันไม่ได้มีวิธีการไหนที่มันสามารถที่จะเหมือนกับเป็น silver bullet อะกับทุกๆอย่างได้นะครับ เพราะแบบนี้นะครับมันถึงมีบทความนี้ออกมาเพื่อให้มันเกิด standard ในเรื่องของการจัดการ memory safety ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ส่วนตัวเราที่เราต้องทำงานกับพวก C Rust Assembly Golang อะไรพวกนี้ครับ เรารู้สึกดีใจ มาก เลยนะ คือเราเห็นด้วยมากๆกับการที่มันจะมีการจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง อย่างน้อยมันทำให้เวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับ เรารู้สึกแบบหายใจได้ทั่วท้องมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรครับ ก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย